กรณีของแสน SIRI
อือหือ
ก็ล่าสุดออกมาส่งสัญญาณนะครับถึงการเติบโตของผลประกอบการ ในช่วงปีนี้แล้วก็แผนในการเตรียมรุกเข้าสู่โครงการประเภท Luxury
อืมครับ
นะฮะก็จะเป็นโครงการฮารุฮาราสุนัขเห่า
อ่าใช่นะไอ้ตัวนี้นี่ถือว่าเอ่อราคาแพงนะแต่มี margin สูงนะในกลุ่มพวกนี้นั่นเองนะครับก็ทางแสน
อืม
SIRI นี่ก็เปิดเผยโดยคุณอุทัยอุทัยแสงสุขนะครับประธานผู้บริหารสายปฏิบัติงานนะครับของแสน SIRI นะมีการเปิดเผยนะครับว่าแนวโน้มของปีนี้นะครับมีการตั้งเป้านะครับมั่นใจว่ากำไรของปี หกหก เนี่ยจะเติบโต สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากปีก่อนที่มีกำไรสุทธิอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทนะครับก็ตามแผนธุรกิจที่วางไว้นะครับเนื่องจากว่ายอดขายมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องทั้งไตรมาสแรกที่ผ่านมาแล้วก็ในช่วงของเดือนเมษาถึงพฤษภาคมที่ผ่านมาก็ถือว่ามียอดโอนที่เติบโตมาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะโครงการที่เป็นเรียกว่าระดับ Luxury นะครับที่มี market มี margin ที่สูงนะครับที่ทั้งโครงการที่ปีที่แล้วและโครงการใหม่ที่จะเปิดในปีนี้ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวคอนโดมิเนียมแล้วก็ควบคุมทุก segment นั่นเองเอาง่ายๆคือปีนี้กำไรจะโต สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากฐาน สี่พันสองร้อย ล้านบาทของปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่น่าสนใจนะครับนอกจากนี้นะครับในแง่ของ การขยายกิจการบ้างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ กำลังที่เพิ่มขึ้นในแง่ของการเปิดโครงการที่เพิ่มขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะทำให้ตัวของแสน SIRI เนี่ยก็มีโอกาสในบันทึกกำไรที่เพิ่มขึ้นนะครับขณะเดียวกันมีอีกส่วนนะครับในแง่ของการขายกิจการโรงเรียนสาธิตพัฒนาก็จะมีการรับรู้กำไรพิเศษในช่วงของในช่วงที่มากที่ผ่านมาไปแล้ว สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาทนะครับและกำไรพิเศษในรูปแบบของ Joint Venture ที่จะเกิดขึ้นในปีนี้อีกก็เรียกว่ามีหลายขาขาคอนโดมิเนียม
อืม
ขาบ้านเดี่ยวนะครับแล้วก็ขาที่เป็น Joint Venture กับพันธมิตรนั่นเองนะครับ